เปิดโฉมหน้าลูกสาวทั้งสองคนส้มเช้งสามช่า ที่เกิดกับอดีตสามีหลังเก็บเป็นความลับมานานกว่า 20 ปี ต้องบอกเลยว่าเป็นตลกหญิงที่หน้าตาสวยที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับส้มเช้งสามช่า ที่ได้รับฉายาว่าตลกสวยน้องสาวของเท่งเถิดเทิง ที่แม้ว่าปัจจุบันเจ้าตัวจะอายุ 51 ปีแล้วก็ตาม แต่ความสวยนั้นกลับทวีคูณมากยิ่งขึ้น โดยเส้นทางชีวิตของส้มเช้งนั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกว่าที่จะมีวันนี้ได้ ต้องพบเจอกับอุปสรรคอย่างมากมาย ซึ่งล่าสุดทางด้านส้มเช้งได้ออกมาเปิดตัวลูกสาวสองคนเป็นครั้งแรก โดยลูกสาวชื่อว่าน้องหยกและน้องคิม โดยเจ้าตัวได้เผยว่ามีลูกตอนอายุ 30 ปี ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าวงการเลย และยังสนิทกับลูกสาวทั้งสองคนมากๆ ว่าแต่จะสวยขนาดไหนลองไปชมกันเลยค่ะ